สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารสั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่ายเขียว line Man ครับปลายเดือนมีนาคม 2568 นะครับ line Man มีโปรโมชั่นครับ สั่ง ลดสูงสุด 50% สูงสุด 50 บาทครับ คือโปรโมชั่นอร่อย 50 ครับ AROI 50 อร่อย 50 เห็นโปรโมชั่นใช้ได้ถึงวันที่ 11 เมษายนนะครับและกดได้ทุกวันนะครับ ใช้ได้วันละครั้ง line Man เล่นใหญ่ลดเยอะลดจริงฮะอันนี้โปรโมชั่นร่วมกับร้านค้านะครับ ร้านออกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ มาแอปออกด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จลดไป 50% สูงสุดไม่เกิน 50 บาท ถือว่าดีทีเดียว วันนี้สนใจสั่งร้านนี้ครับ ร้านส้มตำไวๆครับ ร้านส้มตำไวๆนี้อยู่ซอยอนุ35ครับ ซอยวัดปากบ่อครับ เข้าไปก่อนจะถึงเลี้ยววัดปากบ่อครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายมืออีกซอยหนึ่งนะครับ ผมเคยไปรับอาหารส่งร้านนี้เขาจะเป็นร้านริมทางนะครับ แต่ว่าโอ้คนซื้อเยอะอยู่นะร้านนี้ครับ มีออเดอร์เข้าไปเยอะเรื่อยๆนะครับเราสนใจร้านนี้ครับเพราะว่าราคาเขาไม่แพง ร้านนี้เปิดประมาณสักถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอดี ผมมารีวิวตอนกลางคืนนะ มันเปิดเข้าไปแอปมันก็ขึ้นร้านปิดนะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ เปิดประมาณ9โมงครับ9โมงถึงบ่าย 2บ่าย 3นะครับ ร้านนี้ราคา บางตัวก็ไม่แรงนะครับ ลองดูนะครับ ร้านนี้ผมสนใจสั่งนี่ครับตำปูปลาร้าครับ52 บาทนะครับ แล้วก็ตำป่าครับตำป่า59 บาทนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ110 111 บาทเนาะ111 บาทมีค่าส่ง10 บาทครับปรับลด10 บาท ก็ส่งฟรีครับ ลดสูงสุดนะครับ 50% ไม่เกิน 50 บาท เราจ่ายไป 111 บาท เพราะฉะนั้นลด 50 บาทก็เหลือ 61 บาทครับ 61 บาทเรามาดูได้สินค้ามาแล้วครับ มาดูกัน ครับร้านนี้เขาใส่ใจคำสั่งซื้อนะครับ ผมขอให้เขาแยกขนมจีนตำป่ามีขนมจีนนะ ผมขอเขาแยกขนมจีน เพราะว่ายังไม่กินเลยเก็บไปกินมื้ออื่นครับเขาแยกให้นะครับร้านนี้น่ารักใส่ใจคำสั่งซื้อครับเซตนี้ครับคือตำป่าผมว่าตำป่าคุ้มนะ เพิ่ม 9 บาทเนี่ย59 บาทดูดิ เยอะนะครับนี่เยอะนะ เต็มฝ่ามือเลยนะ เยอะนะครับเขามัดถุงป่องๆนะ แต่ผมเอาลมออกนะ เพราะว่าที่เก็บไม่มีนะครับ ไม่อยากเก็บลมนะฮะ นี่ตำป่า59 บาทแล้วมีขนมจีนด้วยดูสิ ไม่น่าเกลียดนะครับ59 บาท แต่ว่าตำปูปลาร้าสิครับ52 บาทเนี่ย น้อยนะน้อยกว่าตำป่า นะฮะตำป่าเนี่ยประมาณสัก 70% ตำป่าเองนะครับแค่นี้เอง นะฮะประมาณแค่นี้ 70% ตำป่าเองเห็นไหมครับ หายากจังร้าน ส้มตำมะละกอสับส่วนใหญ่มะละกอขูดอย่างนั้นเลย นะครับ ถ้าได้ร้านส้มตำมะละกอสับนี่ผมถือว่าดีทีเดียวนะครับ มันได้รสชาติกว่าเนาะ นี่ครับอันนี้ตำป่า59 บาทนะครับตำป่า59 บาท อันนี้ตำปูปลาร้าและร้านเขาก็ให้ ผักแกล้มด้วยนะฮะให้กระหล่ำปีเป็น2ซี่ใหญ่ๆพอดีไม่ได้เอามาครับผมมารีวิวที่ร้านพอดีกระหล่ำปีอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้าน กะหล่ำปีที่บ้านจะเอาไปทำกับข้าวอื่นนะฮะก็เลยเอาไว้ที่บ้านแต่ให้ชิ้นใหญ่ก็กะหล่ำปีซีกเท่านี้ครับซีกประมาณนี้ฮะ ลูกหนึ่งประมาณ ครึ่งลูกหั่นประมาณหั่น6นะฮะครึ่งลูกหั่น6ถือว่าชิ้นแต่ลูกเขาใหญ่นะถือว่าชิ้นเท่าคืบอ่ะฮะให้2ชิ้นถือว่าโอเคเลยทีเดียวให้กะหล่ำปีผักแก้มมาด้วย นะครับนี่ฮะตำปูของเขาอะไรไม่ใช่ตำปูทานโทษตำป่านะครับมีขนมจีนด้วย59บาทอันนี้ตำปูปลาร้านะครับเดี๋ยวเราดูรสชาติกันเป็นอย่างไรบ้างผมสั่งเผ็ดเผ็ดนะเผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์ผมกินเผ็ดเปรี้ยวหวานฮะเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง นี่ครับคุณผู้ชมตำป่าโอ้หายากเห็นนะตำป่าร้านนี้หายากนะครับตำป่าใส่นี่ครับผักกระเฉดด้วยนะครับเดี๋ยวผมควานผักกระเฉดขึ้นมาให้ดูนะเห็นไหมครับตำป่าร้านนี้ใส่ผักกระเฉดน้อยร้านนะฮะที่ใส่ผักกระเฉดตำป่าใส่ผักกระเฉดไทยใส่หน่อไม้นะครับ น้อยร้านที่จะมีนะ แต่ร้านนี้ไม่มีหน่อไม้ครับไม่มีหน่อไม้มีผักกระเฉดก็ถือว่าโอเคครับหากินยากตำป่าใส่ผักกระเฉดเนี่ยนะครับต้นตำรับจริงๆใส่ผักกระเฉดด้วยใส่หน่อไม้ด้วยนะครับแล้วก็มีหอยด้วยนะครับมีหอยด้วยหอยเชอรี่นะครับเห็นไหมฮะดำปิ๊ดปิ๊ดนี่ปากหอยเชอรี่นะครับ ถือว่าโอเคครับ59 บาทแต่ว่า ถ้าจะซื้อตำปูเนี่ยเพิ่มอีกสัก7 บาทนะฮะเพิ่มสัก7 บาท52เป็น59ซื้อตำป่าคุ้มกว่าเยอะเลย ได้เยอะกว่าด้วยได้เครื่องเยอะกว่าอีกต่างหากนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาครับและที่สำคัญเราซื้อลดราคาเราไม่ได้ซื้อราคาเต็มราคาเต็มส้มตำ50 บาททำใจไม่ได้หรอก นะฮะ ซื้อร้านทั่วไป30 35รสชาติ ใส่ใจคำสั่งซื้อนะครับ สั่งเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ได้เผ็ดหวานเปรี้ยวน้อยไปหน่อยนะครับร้านส้มตำเขาไม่ค่อยกินเปรี้ยวกันนะ แต่ว่าโอเคนะครับตำป่าผมได้ดูตำปูปลาร้า นี่เดี๋ยว ตำปูปลาร้าอันนี้ นะครับ ปูปลาร้าเท่านี้เดี๋ยวคราวหน้าสั่งกับตำป่าอย่างเดียวแล้วยอมจ่ายเพิ่มแพงนิดนึง ตำปูปลาร้านะครับ ผมสั่งเผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนกันนะฮะจะได้รสชาติแบบไหนยังไม่รู้ เดี๋ยวชิมก่อนนะ รสเดียวกับ ตำป่าเลยตำปูปลาร้า ก็เผ็ดหวาน เค็มไม่ให้มีเปรี้ยวเดี๋ยวมันต้องปรุงเพิ่ม ผมมีมะนาวคั้นอยู่ มะนาวน้ำมะนาวคั้นแช่แข็งเนี่ยมาเทเพิ่ม นะครับ มีเนี่ยเมื่อกี้รีวิวไปร้านหนึ่งแล้วมีมะม่วงแล้วเดี๋ยวเอามาคลุกมะม่วงให้มันเปรี้ยวขึ้นถือว่าโอเคนะครับ อันนี้52 บาทนะครับผมลดด้วยลด 50% นะครับอันนี้59 บาทใช้ตำป่าคุ้มกว่าฮะเยอะกว่าอีกนะฮะเขาน่าสั่งกับตำป่า ร้านส้มตำไวๆนะครับอ่อนนุช35นะครับสั่งผ่าน LINE MAN ครับร้านไหนดีก็อวยร้านไหนห่วยเราก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเอง นะครับขอบคุณและสวัสดีที่ตามรับชมนะครับ Rider Review เราจะสรรหาร้านอาหารธรรมดาบ้านๆนะครับที่สามารถสั่งได้ทุกวันและสั่งผ่านแอปได้ถูกกว่าซื้อหน้าร้านนะครับมารีวิวกันขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ Rider Review